เคยใส่ฟันปลอมใช่ไหมแล้วมันก็เคี้ยวไม่ได้ เจ็บ มาถึงอายุป่านนี้แล้วว่าไม่หาความสุขใส่ตัวได้ไงอ่ะพจนีย์ชัยจรีนนท์ค่ะ เคยใส่ฟันปลอมใช่ไหมแล้วมันก็เคี้ยวไม่ได้ เจ็บค้นหาคลินิกที่พอจะ เชื่อถือได้ เลือกคลินิกนี้ ใส่ฟันไปแล้วชีวิตก็สบายเลยเคี้ยวสบายมากเลย เหมือนปกติ เหมือนฟันปกตินะ ฟันปลอมเวลาเราเคี้ยวเนี่ย มันก็บางครั้งมันก็เจ็บใช่ไหม แล้วเราก็ต้องมานั่งปิดฟันทั้งฐานรองฟันบางครั้งมันก็เจ็บ แต่ถ้าใส่ฟันไอ้ตรงเนี้ย ฟัน รากฟันเทียมเนี่ย สบายเหมือนฟันจริงๆเราอะนะเราใช้ชีวิตอย่างสบายอะ จะเคี้ยวจะกินอะไรก็ได้ เมื่อก่อนใส่ตรงใส่ฟันปลอมมันเคี้ยวไม่ค่อยได้ใช่ไหม เคี้ยวได้ก็ไม่เหมือนกับฟันที่เราใส่รากฟันเทียม แต่รากฟันเทียมจะราคาสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งคุ้มค่า ถ้าสมมติมีกำลังทรัพย์ที่จะพอใส่ได้ก็ควรจะทำอะนะ ไม่ต้องไปเสียดายเงิน อย่างป้านี่ไม่เคยเสียดายเลยใส่แล้วมันคุ้มอะ มาถึงอายุป่านนี้แล้วว่าไม่หาความสุขใส่ตัวได้ไงอ่ะไม่ต้องมาทำมาเนี่ยโอ้สุขมากเลย เวลาไปเที่ยวไปทำอะไรจะกินอะไรก็กินได้หมดเลย ตั้งแต่ใส่มานี่สบายมากเลยยังแนะนำคนที่บ้านเลยบอกว่าให้มาใส่